สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ammy StoryChannel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่พัทยาค่ะทุกคนกับพูลวิลล่านะคะ The Grace Pool Villa Pattaya ค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเรามาพร้อมกับแบบเพื่อนแบบเยอะมากนะคะ หลากหลายคนมากเลยนะคะนานๆทีเราจะได้มาพักแบบสไตล์พูลวิลล่าเนาะน้องชัปเปอร์ก็มาด้วยนะคะ ตอนนี้น้องชัปเปอร์เนี่ยเล่นน้ำอยู่กับอาตองนะคะ เล่นน้ำอยู่กับอาตอง เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมบ้านกันก่อนนะว่า บ้านหลังนี้นะคะ มีอะไรบ้าง มีกี่ห้องนะคะ ที่จอดรถคือเห็นอย่างนี้เลยค่ะทุกคน คือที่จอดรถกว้างมาก แล้วบ้านเนี่ยเป็นบ้านสไตล์นอร์ดิกค่ะทุกคน บ้านน่ารักมากๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวไปฟังกันท้ายคลิปแล้วกันว่าราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ มาดูกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าที่เนี่ยเขามีอะไรให้บ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราเข้าประตูมานะคะ ประตูจะเป็นแบบ รีโมทนะคะ ทุกคน เปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราสามารถจอดรถด้านนี้ได้เลยค่ะ พอตรงเข้ามาเนี่ยเราเจอตัวบ้านก่อนเลย อย่างที่เห็นด้านหลังเลยนะคะ ก็จะมีโต๊ะที่แบบว่ารองรับคนได้ประมาณสิบกว่าคนเลยค่ะทุกคน เกือบยี่สิบคนนะสามารถนั่งทานอาหารกับบริเวณนี้ได้ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าที่นี่จะไม่มีสไลเดอร์นะคะ ทุกคน แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นว่าเออเป็นเหมือนน้ำพุแทนนะคะ ด้านนู้นนะคะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้นะคะ จะเป็นโต๊ะพลูค่ะ ทุกคน แล้วก็จะเป็นโซนที่แบบว่าถ้าเรามาทานอาหารแบบนอกตัวบ้านแล้วก็เอาแบบ พวกอุปกรณ์มาล้างตรงนี้ได้สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะปิ้งย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดไหนค่ะ
ถ้ากำลังมองหาที่พักพูลวิลล่าพัทยาแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Grace Pool Villa Pattaya เป็นที่พักเปิดใหม่ค่ะ
ค่ะ ที่นี่
ที่บ้านหลังใหญ่พร้อมสระว่ายน้ำแบบนี้เลยมาสนุกสุดเหวี่ยงกับเพื่อนๆ
ใครอยาก
พร้อมกับเล่นน้ำแบบนี้ก็แนะนำที่นี่จริงๆ บ้านพื้นที่ขนาดใหญ่มาพร้อมกับ
ค่ะ
ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำอีก หนึ่ง ห้องคาราโอเกะค่ะคืนละ
ค่ะ
หกพันเก้าร้อย บาท สามารถเข้าพักได้ สิบสอง ท่าน แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนอยากจะมาเพิ่มเนี่ยก็สามารถเพิ่มได้ท่านละ ห้าร้อย บาทค่ะที่นี่แต่ละห้องต้องบอกเลยว่าสะอาดสะอ้านทุกห้องเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีความใหม่เอี่ยมมากๆ
ค่ะ
ครัวจะมีด้านในบ้านหนึ่งห้องค่ะด้านนี้จะเป็นห้องครัวขนาดเล็กโต๊ะกลางที่นั่งกลางบ้านสามารถมองวิวสระว่ายน้ำได้เลยจะมีห้องทั้งหมดสามห้องค่ะเดินขึ้นไปชั้นบนต้องบอกเลยว่าเพดานสูงมากๆ
มี ด้านล่าง สามารถมองมาเห็นด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ
ชั้นบนจะมีห้องนอนทั้งหมดสองห้องค่ะห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวกันได้ถึงสี่ท่านเลยค่ะเขาก็ยังมีโซนห้องครัวขนาดใหญ่อยู่ด้านนอกตัวบ้านพร้อมกับโต๊ะพลูแบบนี้เลยค่ะทุ่มใครอยากใช้เสียงก็สามารถมาใช้ห้องคาราโอเกะด้านนี้ได้ค่ะกำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่าพัทยาแนะนำที่นี่จริงๆเลยหน้าเดี๋ยวไปดูวิวตอนกลางคืนกัน
ค่ะ ค่ะ หลัง ค่ะ อีพี
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะ
คือเราไปเล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแล้ว ทีนี้หนุ่มๆที่เขาไปซื้อกับข้าวเนี่ยเขายังไม่กลับมาเลยค่ะทุกคน <laughs> ตั้งแต่สี่โมงนะคะ แล้วก็เริ่มหิวแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องรอหรือเราจะต้องสั่ง กันก่อน ต้องบอกว่าในบ้านอ่ะ คือบ้านน่ารักมากๆค่ะทุกคนนี่คุณแม่ คุณแม่มาเที่ยวด้วย คุณแม่พี่เก๋ <laughs> มาเที่ยวด้วยนะคะ คือในบ้านน่ารักมากทุกคน คือให้ดูบรรยากาศคือในบ้านคือจะคลีนคลีนขาวๆแบบนี้เลยเหมือนที่เราเห็นข้างหลังนะคะ คือที่เนี่ยข้อดีของที่เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราแบบว่านั่งปาร์ตี้กันหน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย เวลาที่เราทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยปิ้งย่างแล้วเนี่ย คือเขาจะงดให้ใช้เสียงตอนประมาณสี่ทุ่ม แต่ทีเนี้ยถ้าสี่ทุ่มเนี่ยเราอยากจะใช้เสียงกันอยู่ เราอยากจะเสียงดัง เราอยากจะแบบว่าเออแบบลองคาราโอเกะมีการพูดคุยกันเสียงดังเนี่ย ที่นี่เขามีห้องคาราโอเกะให้ด้วยค่ะทุกคน คือเราสามารถไปปล่อยพลังที่ห้องคาราโอเกะได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียงดังข้างนอกนะคะ คือที่เนี่ยเอาจริงๆปะ คือเป็นพูลวิลล่าที่มีความ private แล้วก็มีความเหมือนเตรียมพร้อม แล้วก็มีห้องที่แบบบริการค่อนข้างที่จะโอเค ใครที่แบบว่าอยากรู้ location นะ หรือว่าอยากรู้ช่องทางที่การจองนะคะ เดี๋ยวแอมจะ ติดไว้ให้ตรงนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปเข้าไปจองกันได้ เข้าไปสอบถามกันได้นะคะ แอมไม่ได้รับจองนะ ก็คือสามารถติดต่อทางช่องทางไปโดยตรงได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแอมจะปัก location ไว้ให้ในโพสต์นะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ คือว่าตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือเรานั่งกันอยู่ห้องโถงข้างล่างนะ คือให้ดูข้างบน คือตอนนี้โถงข้างบนคือสูงมากทุกคนดูดิ คือตรงนี้เป็นห้องนอนข้างบนสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำสองห้องนะคะ ข้างบนคือโถงสูงมาก สูงน่าจะราวๆประมาณเจ็ด หก เจ็ดเมตรอะทุกคน ก็คือสูงมาก แล้วก็คือด้านในบ้านนะคะ เขาก็จะมีห้องครัวอีกห้องนึงซึ่งอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไม่ได้แบบมีควันมาก ไม่ได้ปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย ทำเล็กๆน้อยๆ ทำข้าวต้มกินอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ ก็คือมาทำตรงนี้ได้ แต่ถ้าเกิดจะไปทำแบบถึงขั้นแบบปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องไปด้านนอกนะคะ ก็ถือว่าเขาก็แบ่งสัดส่วนแล้วก็แบ่งแบบโซนชัดเจนนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนเหมือนอยู่รายการ MasterChef อะ ลุมช่วยกันทำครัวก่อน กับข้าวมาแล้ว ทำ ตอนนี้ทำอะไรคะ
ตอนนี้กำลังเอ่อแต่งกุ้งซิ่งครับ
และคนไหนเชฟคะ
โอ้โหเชฟทุกคนครับตอนนี้ เชฟจำเป็น
<laughs> นี่แต่งกุ้งนะคะต้องแต่งด้วยเหรอ
แต่งกุ้งแต่งกุ้ง ต้องแต่งนะ
ปกติเรากินเราไม่เคยแต่งไม่ใช่เหรอ
ไม่เคยแต่งอยู่แล้วซัดเลย
<laughs> อันนี้เป็นแผนกก่อเตานะคะ นี่ ก่อเตานะคะทุกคน อ่า นี่ ตอนนี้ในครัวคือ MasterChef ค่ะ ทุกคนเลย อันนี้หน่วยแกะกระเทียม อ่า อันนี้ปรุงไก่ ไก่
สี่
ต้อง ต้องมีสัดส่วนเท่าไหร่ ใส่สัดส่วนเท่าไหร่คะเชฟ
ไม่มีอะไม่มีอะไรตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรในหัวเลย
ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรเลยเหรอเชฟ
ไหนๆก็กินกินไปก่อน
อ่ะ แหม ดูกับข้าวเยอะมากทุกคน
หิวป่ะหนูเนี่ย
<laughs> ดูดิโอ้โหช่วยกันสองคน
เฮ้ยหอยแมงภู่ไม่ต้องนึ่งนานนะ
สองคน จริงๆแล้วคนทำกับข้าวมันต้องเป็นผู้หญิงไหมเหรอวะ <laughs> อันนี้ผู้ชายชอบทำกับข้าวแก๊งนี้
เฮ้ยไก่จบแล้ว
อืม
ไก่จบไวแท้ว่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เชฟคะตอนนี้ทำอะไรคะ
ทอดเป็นไฟรายครับ
จะไปนั่งเล่นกับแจ็ค
คิดว่าเฟรนช์ฟรายของคุณจะกรอบนอกนุ่มในไหมคะ
น่าจะแข็งนะครับ
เฮ้ยเหลือนี่
นี่ก็เอาขึ้นแล้วไงเหลืองแล้วนี่
น่าจะแข็ง
ใช่เหรอ ขายไปเลยนะ
แข็ง เชฟเปอร์ไปเร็วช่วยทำกับข้าว เร็ว
เราลองกดดูแล้ว
เอาลงไปถ้าตีก่อนนะ
ด้วยถูกไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ขูดคนละฝั่ง <laughs> ขูดผิดฝั่ง อุ้ยแต่อุ้ยอุปกรณ์เขาเลิศอยู่นะคุ้มอยู่นะเนี่ยไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือนแบบแค่ซื้อมาให้ใช้อ่ะ
ทำไม่สับเหรอ
ต้องเลย
ตอนนี้ในครัวค่อนข้างที่จะวุ่นวายเพราะว่าหิว
หมดเลยนะคุณโต
<laughs> ทุกคนรีบมากทุกคนแบบมาถึงแบบปุ๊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 บเลยอ่ะ
ถุงดิถุงเดียวพอไหม
พี่ทำสิ่งที่ยากที่สุดไปแล้วนะ <laughs> แกเราต้องเอามะละกอไปล้างก่อนปะเออวะ
แล้วลงแล้วมีทอดไก่ได้ป่ะทั้งหม้ออ่ะ ทั้งหม้อทอดไก่ได้ไหม
พังหมดแล้ว
โต๊ะโต๊ะจะพัง นี่ คนสับมะละกอฉันเป็นคนปอกฉันทำงานที่ยากที่สุด อันนี้สับมะละกอง่ายที่สุด <laughs> ประชด
ฮะ
ดูเสียงที่ตำครกด้วยนะคะได้ไปเป็นลูกเขยนี่ไม่ผิดหวังนะคะทุกคน
เก๋เอาปลาแช่ตู้เย็นก่อนนะ
ดูดู
เมื่อวาน
อุ้ยย่างกุ้งน่ากินอยู่นะเนี่ย ฝีมืออยู่นะเนี่ย
ก็
ฮะ <laughs> ไม่ใช่หรอกสรุปอีอีอีที่ส้มๆข้างนอกอ่ะส้มๆข้างนอกข้างในไม่สุกเลย <laughs> อุ้ยดูดิ โอ้ ก่อเตาย่างกุ้งเป็นก็แจ๋วแล้ว วิธีการสับแตงกวาที่ถูกวิธี
ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
<laughs> หรือเปล่าไม่รู้ เออ ว้าว น่ากินมากทุกคนแต่ละอย่างดูสิ ดูปลากระพงนี่ปลากระพงค่ะทุกคน ดูอันนี้ไม่ได้สั่งจากร้านอาหารนะทำกันเองนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จนะคะเหลือไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด เอาดิเล่นตัวผู้กันอยู่ เกือบแล้วเกือบได้กินแล้วเกือบได้กินแล้วอีกแป๊บนึง
ครับ
ของแก้วครับ
ครับ
เฮ้ยโถ
โอ้ยเหี้ยเว้ย
ไม่มีเก๊หรอกรุ่นโตไอ้สัส
ไก่น่ากินมาก ไก่อร่อย
ใช่ใช่
ไก่อร่อยมากทุกคน
จิ้มนอกเป็นไง อ่ะ
สมาชิกตอนนี้เริ่มลงมือกินแล้วค่ะทุกคน โอ้โหทำกับข้าวเสร็จแล้ว
น่าจะกรอบแล้ว
อันนี้กับข้าวงบประมาณที่ซื้อไปประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ได้เยอะมากเต็มโต๊ะ ยังกับบุฟเฟ่ที่จันทบุรี <laughs> ดู พี่เก๋ทำกับข้าวหน้าเมือกเลย <laughs> อันนี้
เอาแซลมอนใส่
อันนี้ อันนี้มือทอดไก่ เมื่อกี้นี้นะคะพี่เซน
เหลืออีกชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยชุดนึง
ใช่เดี๋ยวเอาไว้ให้เพื่อข้าวไหม
อืม ไปกินข้าวกันดีกว่า
ไปเล่นดีกว่า
เปิ้ลครับกุ้งอร่อยปะ
อร่อย
ไหนทำท่ากินแบบฟินๆให้ดูหน่อย กินไก่แบบฟินๆให้ดูหน่อย
เอางั้นไม่ต้องกินแล้วเนาะ
กินแล้วทำหน้าแบบฟินๆ อร่อยอร่อย
มือว่ะรู้มือว่ะ
ไม่กินไม่ต้องกินแล้วเนาะอีกเก้าแก้ว
กินไปเถอะ
อีกเก้าแก้วไม่ต้องกินแน่
อ่ะฟินอีกรอบนึงพี่เรากัดแบบอร่อย
เก้าแก้วมึงกินรวดเลย
กินกัดแบบอร่อยแบบ
มึงไปเล่นคนเดียวเหอะเมื่อกี้เก้าแก้วใครก็ทำไม่ได้หรอก มึงทำไหมล่ะ
ฉีกไก่แบบกัดเลยกัดอย่าง
มึงทำไหมล่ะ
ทีเดียวอ่ะ
นี้เลยแบบกัดอะ
เอากูทำทำไมกูไม่ได้แพ
กัดเอา
้
มึงทำไหมล่ะ
มือกัดดิ กัดเลยไม่เอามือฉีก
ก็กินสามแก้วก็กินดิ
ยกนิ้วด้วยยกนิ้ว หนุ่มชายฉกรรจ์ ลงไปอยู่ในพอ คือลงลงไปทีน้ำน้ำน้ำออกไปเยอะเลย
ใช่เหลืออีกลัง แรกจะเอาสามลังพี่บอกสี่ทีนี้สี่ไม่พอ
ลงไปทีน้ำออกไปเยอะ
ลา
เขาบอกว่าให้อยู่ได้ถึงแค่สี่ทุ่มข้างนอกอ่ะ
แล้วกี่โมงแล้ว
ห้ามเสียงดังถึงตอนสี่ทุ่ม ถ้าสี่ทุ่ม ถ้าเกิดแบบอยู่กันเงียบๆอยู่ได้ แต่ถ้าเสียงดังให้มูฟเข้าข้างใน
แล้วกี่โมงแล้วอ่ะ
สามทุ่มสี่สิบ สี่สิบห้านาที
ไม่นะ
งั้นจะรีบตะโกนแหกปากก่อน
<laughs> สระว่ายน้ำตอนกลางคืนสวยมากอะทุกคน สวยมาก คือแบบแสงสีคือ เลิศ โกนบ้านพักพูลวิลล่าคืนเท่าไหร่
หกพันเก้าวันเนี้ย
อยู่ได้กี่คน
สิบสอง
สิบสองคน บ้านพักพูลวิลล่าหกพันเก้า แต่ถ้าคนที่เกินก็คือ
ห้าร้อย
คนละห้าร้อย เช็คเอาท์ เช็คเอาท์สิบเอ็ดโมง เช็คอินสองโมง ตามมาตรฐานเลยทั่วไป
แต่ถ้าเช็คเด้งก็
เช็คเด้งก็ <laughs> ไม่ได้ อุ้ยดูบาร์ทำดี
อะไร
เหมือนอยู่อ่างจากกุชี่เลย สงสัยลงอ่างบ่อย
มันเนี่ยแกะยังไม่แกะนู่นเลยเนี่ยสาม เอาดิมา
เอ
เอาดิสามคนเขาบอกสามคน
อ เออ
พี่ซื้อเนี่ย
แต่แต่แค่แค่อ่านเสร็จแล้วก็
แชป แชปมาทำอะไรแชปมาทำอะไร มาทำอะไรห้องนี้
มาดูเฉยๆ
ดัง ดังมากห้องนี้
มาหมดเลยเนี่ย
เหมือนมันเที่ยวหลังเลยอะ
มาไม้พี่เขาเลือกหน่อยเร็ว มาไม้พี่ไม้พี่เขาเลือกหน่อยเร็ว
<laughs> ไม่พี่เขาเลือกหน่อย
ไม่
อะไรลูก
ถ้าคืนเป็นไฟได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาถ้ากินต้องแปรงฟันใหม่เลย
ถ้ากลืนได้ไหมอ่ะ
ไม่กินแล้ว
เอาแค่ กลืนไปอ่ะ
อุ้ย
เช้าวันใหม่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับจากพูลวิลล่ากันแล้วนะคะ เมื่อคืนสนุกไหมลูก สนุก สนุกไหมครับ สนุกอะไรหน้าตาเป็นอย่างนี้ อ่า ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ทำยังไง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย จุ๊บด้วย